เริ่มตำเครื่องหมักก่อนนะคะ ก็จะมีรากผักชี พริกไทย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดเนาะ แล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปทำไก่กัน วันนี้ใช้ส่วนของสะโพกนะคะ ซื้อจาก Lotus Fresh เนาะ แล้วก็เอามาตัดแต่ง เอาไขมันส่วนเกินออกไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เลาะกระดูกออก อันนี้ไม่ได้เอาหนังออกนะคะ เพราะว่าต้องการแบบให้มันจุยซี่ตอนที่เราย่างในกระทะเนี่ย ให้น้ำมันเขาแบบ มีหล่อลื่นออกมาเอง ไม่ใส่น้ำมันเพิ่มนะคะ ก็คือน้ำมันจากหนังไก่นี่แหละออกมาเนาะ อันนี้เลาะไปเรื่อยๆนะคะ ตอนเลาะระวังด้วยนะ เพราะว่ามันจะลื่นนิดนึงนะคะ แล้วก็บั้ง ให้เขาบางๆ ตอนย่างเนี่ยมันก็จะได้สุกทั่วถึงกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาหมักกันเลย เอาของที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็เติมด้วย กระเทียมตำละเอียดกระเทียมไทย ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ พร้อมกับใส่เกลือ ชมพูลงไปนิดนึงนะคะ ปลายๆ แล้วก็ปรุงรสด้วยรสดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกให้เข้ากัน อันนี้จะคลุกจนแบบน้ำมันแห้งซึมเข้ากันไปในเนื้อไก่หมดเลยนะคะ แล้วก็นี้จะหมักไว้1คืนนะคะ พรุ่งนี้ไปยิมเสร็จค่อยกลับมา อันนี้กลับมาจากยิม 11:30ก็เตรียมเลย ทีนี้เอาลงไปย่างกันเลยนะคะ หมักไว้คืนนึงแล้ว เข้าเนื้อมากๆ จะบอกว่าสูตรนี้อร่อยมากๆ ใครทำตามไม่อร่อยนี่แบบ ให้ด่าได้เลยอะ คือการันตีว่าอร่อยมาก อันนี้ก็จะเอาลงกระทะนะคะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยบางส่วนคิดว่าจะเอาไปลงหม้อทอด มันจะได้แบบ2อันจะได้เร็ว เพราะพอดีนัดดูหนังกับลูกนะคะ ก็เผื่อว่าจะได้ทัน แต่ปรากฏว่าหม้อทอดมันช้านะคะ เอามาลงกระทะด้วยกันเลย ทีนี้มาเตรียมของทำน้ำจิ้มกันไปเด็ด ผักชีใบเลื่อยนะคะ จากหน้าบ้านมีต้นเท่านี้แหละ อันนี้เป็นเคลหากิน นี่เครื่องปรุงของน้ำจิ้มทั้งหมดนะคะ มีแค่นี้เลย แล้วก็แอบใส่น้ำตาล อีลิตไปนิดนึงนะคะ ตอนสุดท้ายอันนี้ก็ย่างไป อันเนี้ยใกล้สุกละใกล้ได้ละ อันนี้คือสุกแล้วเอามาหั่นนะคะ นุ่มมากๆ จะบอกว่าเนื้อนุ่มมากๆเลยนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียม อันนี้มื้อเที่ยงจัดจานกินเลย เดี๋ยววันนี้ไปดูหนังนะคะ ก็เตรียมให้ลูกด้วยของตัวเองด้วย แล้วก็เตรียมไปกินที่ทำงานกันนะคะ หลังจากดูหนังเสร็จนะคะ นี่ เตรียมประมาณนี้เสร็จแล้วสำหรับ2คน หนักอีกแล้ว